มาค่ะคลิปนี้จะพามาเล่นแขนนะคะ จะทำให้ คลิปนี้จะเป็นคลิปยาวนะคะ ปาจะไปลงที่ Facebook หลักนะคะ น้ำหนักที่ปาใช้ก็คือข้างละ 5 kg นะคะ มาเริ่มกัน ท่าแรกนะ เกร็งหน้าท้องเข้าไปนะคะยืนประมาณนี้ ไม่ต้องยืนล็อกสะบ้าอย่างนี้นะไม่ต้องยืนล็อกสะบ้าหัวเข่า ให้ยืนในลักษณะนี้แล้วเกร็งหน้าท้องเข้าไปนะคะ บาจะหันหน้าให้ดู ทำสัก20ครั้งเนาะ จำนวนเซตคงอยู่ที่4เซตนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เกร็งหน้าท้องไว้11 12 13 14 15 16 17 18 9 20ท่าต่อไป ฟาดแขนออก1 2 3 4เกร็งหน้าท้อง5 6 7พยายามล็อกลำตัวไว้ให้ได้นะ8ปลายยังโยกเยกหน่อยๆ9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ท่าที่3ลงอย่างนี้นะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ล็อกลำตัวด้วยนะ13 14 15 16 17 18 19 20ทำสัก3เซตนะโอ้ย4เซตพูดผิด ท่าต่อไป หงายหลังมือนะ เกร็งหน้าท้องยกขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 3 14 15 16 17 18 19 20เล่นแขนแต่ได้หน้าท้องด้วย ถ้าเราเก่งหน้าท้องได้นะ มันจะเริ่มค่อยๆลดข้างลำตัวลงไป เอวมันจะบางนะคะ ข้างลำตัวบางก็คือหน้าท้องมันก็จะลีนจะชัดเจนนะเอาง่ายๆ พยายามใช้น้ำหนักเข้ามาช่วย ออกกำลังกายโดยการไม่ได้ใช้น้ำหนักมันได้ผลไหมมันได้ แต่มันเห็นผลช้า ระหว่างที่เราทำนะสมมติว่าทำไป2 เดือน ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงแต่เห็นความเปลี่ยนแปลงหน่อยนึงน่ะ เราจะขี้เกียจก่อนมันจะท้อนะคะ พยายามใช้น้ำหนักเข้ามาช่วย เริ่มจากแขน แนะนำว่าสายเริ่มต้น 1 โล 2 โลกำลังดีนะคะ แต่ถ้าเป็นท่า squat ท่าที่เป็น deep squat อะไรประมาณนี้ ไม่ได้เล่นแขนแบบอย่างเงี้ย เหมือนที่ปาเล่นน่ะนะคะ deep squat ก็จะเป็นอย่างเงี้ย อย่างนี้นะคะ ใช้น้ำหนักอยู่ที่ 5 ถึง 10 โลได้เลย เพราะว่ามันใช้กำลังขาเนาะ ออกกำลังขา ก็คือตามนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าแขน 1-2 นะคะ อ่ะ ท่าต่อไป อย่างนี้นะคะ ชก 1 2 3 4 5 เกร็งหน้าท้องไว้ 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 17 18 19 20 เกร็งหน้าท้องให้ได้ มันจะได้หน้าท้องด้วยนะคะ ถ้าแขนแต่ได้หน้าท้องด้วย ใครที่มีปัญหาแขนย้อย แขนย้วย แขนใหญ่ แขนไม่เรียว ไม่ firm เนื้อปิ้นใต้รักแร้จับตามท่านี้ได้เลยค่ะ แต่งได้ในส่วนของลดพุงลดหน้าท้องด้วยนะคะ อ่ะ ท่าต่อไป ยืนอย่างนี้ ให้อยู่ในช่วงนี้นะคะ วาดออก 1 เกร็งหน้าท้องไว้ 2 3 4 5 6 ให้แนบอย่างนี้นะ 7 8 9 10 11 เกร็งหน้าท้องให้ได้ 12 13 14 15 16 17 18 19 20 อ่ะ ท่าต่อไป ล็อกลำตัวไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 16 17 18 19 20จำไม่ได้แล้วว่าท่าที่เท่าไหร่ <laughs> อ่ะ หันข้างให้ดูก่อนนะ อย่าล้างแอนอย่างนี้ ล็อกไว้อย่างนี้นะคะ เกร็งหน้าท้องเข้าไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แนะนำอย่างนี้นะ ปาจะใช้น้ำหนัก แต่ละวันจะไม่ซ้ำๆนะคะ จะไม่คงที่ 5 7 10 20 30 kg นะคะ จะไต่ระดับไปเรื่อยๆ บางวันก็จะเบา บางวันก็จะหนัก คล้ายๆว่า กล้ามเนื้อของเราเริ่มชิน เราก็จะเพิ่มขึ้น บางท่าไม่สามารถใช้น้ำหนักเยอะได้เหมือนกับการเล่นแขน ก็จะอยู่ที่ 5 โล แต่ถ้าเป็นการเล่นแขนที่แบบต้องเหวี่ยงอย่างเงี้ย ต้องใช้แรงทั้งทุกส่วนของร่างกายเลยอะ ปาจะใช้น้ำหนักที่ 7 โลหรือ 10 โลนะคะ แต่ละท่าน้ำหนักจะไม่เท่ากันนะคะ ถ้าใครเห็นที่ปาเล่นตัวสีดำนี่คือจำได้เลยว่าอันนี้คือ 5 โลนะคะ ข้างละ 5 โลนะ ท่าต่อไป จับอย่างนี้นะคะ แยกออก ให้แขนอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ลักษณะนี้ แยกออก 1 2 3 เกร็งหน้าท้องไว้ 4 5 6 7 8 ได้สะบักหลังด้วยนะ 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ท่าต่อไป ปาลืมว่าจะนับว่าท่าที่เท่าไหร่ <laughs> อย่างนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ถ้าเราเห็นสมมติว่าเราใช้น้ำหนักนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งอะปาติกล้าการันตีให้เลยว่าประมาณเดือนหนึ่งหุ่นของเราจะเริ่มเปลี่ยน แล้วเราจะมีกำลังใจในการออกกำลังกายเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆเหมือนปาแต่ก่อนเป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายนะ พอเริ่มเห็นหุ่นตัวเองเปลี่ยนแล้วเมื่อก่อนปาน้ำหนัก 46 47 นะคะ ณ ปัจจุบันนี้ 53 แต่ใส่เสื้อผ้าเล็กกว่าตอนน้ำหนัก 46 47 เพราะว่าสัดส่วนของเรามัน firm มัน lean มันเล็กลงเหมือนเอวอะเมื่อก่อน 28 ตอนนี้เหลือ 24 นะคะ สัดส่วนของเรามัน firm มันกระชับ มันก็จะใส่เสื้อผ้าที่รุ่นเก่าๆที่น้ำหนัก 46 47 นั่นคือแน่นเอวหลวมอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าปาเป็นคนผอมแต่มีพุงนะคะ เพราะว่ามีลูกเนาะหลังคลอดมันพุงมันก็มีอยู่แล้วล่ะใครที่ท้องคนที่เคยอ้วนมาก่อนจะรู้ แล้วก้นฟีบอย่างเงี้ยพอเริ่มออกกำลังกาย1 ปีเลยค่ะ หุ่นเริ่มลีนละ เริ่มเห็นเป็นเค้าเป็นโครงแล้วปาออกกำลังกายมาปีนี้ปีที่ 4 นะคะ ก็คือเอาง่ายๆไป จะพูดว่าไขมันแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้มีนิดหน่อยนะคะ ก็คือณปัจจุบันนี้คือกล้ามเนื้อแบบชัดเจนมากนะคะ แล้วเวลากินน่ะ กินเยอะแต่ไม่เผะแน่นอนหุ่นไม่พังแน่นอนเพราะระบบเตาเผาของเราดีนะคะ แนะนำเลยออกกำลังกายเถอะเห็นผลแน่นอนนะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลาไม่ใช่ออก 2-3 วัน 2-3 อาทิตย์แล้วอยากเห็นผลเป็นไปไม่ได้นะคะ ขนาดปาออกมา 4 ปี ถ้าหยุดไป 1 เดือนก็จะมีแบบเพะๆมั่ง แต่ว่าไม่ได้ถึงกับว่าแย่นะคะ พอเรากลับมาออกกำลังกายมันก็เริ่มกลับมาเข้าที่นะคะท่าต่อไป จะเล่นจนกว่าฮีเตอร์จะดัง ถ้าฮีเตอร์ดังก็คือจะหยุดนะคะ เพราะเสียงมันดังเนาะ มันต้องเปิดฮีเตอร์เพราะอากาศมันหนาวนะคะท่าต่อไปนะคะ เอาเป็นท่านี้ก็แล้วกัน ยกขึ้นอย่างนี้ 1 2 3เกร็งหน้าท้องให้ได้ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ท่าต่อไปทำแขนอย่างนี้นะคะ 1ขึ้น 2 3เกร็งหน้าท้องไว้ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18โอ้ยแขนร้อน 19 20แถม 20แม่เจ้า ท่านี้ยังไม่ได้หงายหลังมือเนาะคว่ำหลังมือหงายหลังมือนะเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ่ะ ท่าสุดท้าย โน้มอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จะหันหน้าให้ ยืนประมาณนี้ โน้มลง 11อ๋อฮีเตอร์มาแล้ว เอาแค่นี้นะ <laughs> มันจะเสียงดัง มันจะไม่ได้ยินเสียงพากย์ปลา